สวัสดีนะคะม หนึ่ง วิชาประวัติศาสตร์ในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเจอกันในคลิปวิดีโออย่างนี้นะคะ คือ เพราะว่าสัปดาห์นี้ครูมีภารกิจนะคะที่ต้องทำพาพี่ๆฝึกอาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ เรานะคะจะได้ดูคลิปวิดีโอสองคลิปด้วยกันนะคะ ก็คือเอ่อคลิปแรกนะคะจะเป็นคลิปทบทวนการตั้งแหล่ง การตั้งหลักแหล่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ที่ ครูให้ทำงานที่ว่าเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานในยุคหินเนาะที่เคยให้ดูไป ในยุคหินเนี่ยถ้าให้พูด ให้เราเข้าใจก็คือสมัยที่ตั้งแต่มนุษย์หินฟลินสโตนนะคะ ก็คือประมาณสองล้านถึง สี่พัน ปีที่แล้ว ทีนี้ แหล่งโบราณคดีที่อยู่ในยุคหินที่ครูแบ่งออกเป็นหกกลุ่มจำได้ไหมคะ อบหลวง แควน้อย แควใหญ่ ถ้ำผีแมน ตะวันออกเฉียงเหนือ ป่าสักลพบุรี บางปะกงนะคะ อันนี้จะเป็นแหล่งโบราณคดีที่อยู่ใน ที่อยู่ใน ยุคหินทั้งหมดนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ประมาณ สี่พัน ปีที่แล้วนะคะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะ สิ่งที่จะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือการตั้ง หลักแหล่งในยุคโลหะ เขาบอกแล้วว่าโลหะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงโลหะทุกคนนึกถึงอะไรคะ ก็ต้องเป็นอ่าถ้าโลหะก็จะมีดาบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออที่ฟันแทงอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าอะไรเอ่อถ้วยที่แบบมันไม่ใช่ไม้แล้วอะเออมันเป็นโลหะแล้วอะนะคะ ก็คือมันจะพัฒนามาเรื่อยๆ แล้วถ้าให้พูดถึงยุคโลหะนะคะ มันจะอยู่ในช่วงประมาณ สี่พัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปี เพราะฉะนั้นมันจะไม่นานเท่ายุคหินเนาะ ยุคหินจะนานที่สุด ถ้าเราทำความเข้าใจยุคหินฟลินสโตนก็คือ น่าจะมีไดโนเสาร์อะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ไม่แน่นะคะ อ่ะทีนี้วันนี้นะคะจะให้ดูคลิปวิดีโอสองยุคด้วยกัน ก็คือยุคหินกับยุคโลหะ แล้วงานที่จะให้ทุกคนก็คือให้ทุกคนนะคะ เขียนนะคะลงสมุด เปรียบเทียบนะคะระหว่างยุคหินกับยุคโลหะ เปรียบเทียบยังไงนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เขียนนะคะ ยุคหิน นะคะ แตกต่าง สิ่งที่ยุคหินมี นะคะ สิ่งที่ยุคหินมี สิ่งที่ ยุคโลหะมี และสิ่งที่เหมือนกันคืออะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวครูจะขึ้นกระดานให้นะคะ อ่าก่อนที่เราจะไปดูคลิปเนี่ย สั่งงานเลย นะคะ สักครู่สักครู่นะคะ ขอเอากระดานบอร์ดเข้ามาก่อนนะ สักครู่นะคะ อ่ะโอเคหน้าจอจะขึ้นแล้วเนาะ งานในวันนี้นะคะก็คือ ให้มหนึ่งนะคะเปรียบเทียบ ลักษณะ ทาง สังคมนะคะ ระหว่าง ยุคหิน นะคะ กับนะคะยุคโลหะ อ่าทำยังไงคะครูอันนี้ห้าคะแนนนะคะ เอาสิบคะแนนเลยดีกว่า สิบคะแนนนะคะ วิธีนะคะก็คือให้เราเขียนยุคหิน นะคะ ยุคหินนะคะก็คือ ให้เขียนประมาณว่าอาศัยอยู่ไหนนะคะใช้ชีวิตยังไงนะคะมีเครื่องมือทำมาหากินยังไงบ้างนะคะ ที่อาศัย นะคะ แล้วก็ การใช้ชีวิตนะคะ เครื่องมือ หากินนะคะ อ่าทีนี้อันนี้คือ ยุค โลหะ นะคะ เหมือนกัน นะคะ ที่อาศัย การใช้ชีวิต เครื่องมือนะคะ เครื่องมือหากิน ทีนี้ให้เราเปรียบเทียบนะคะ ความต่าง ของมันคืออะไรนะคะเปรียบเทียบลงมาตรงกลาง นะคะอันนี้คืองานของเรานะคะสิบคะแนนนะคะมหนึ่ง อ่ะทีนี้ไปดู คลิปวิดีโอกัน เดี๋ยวนะเหมือนเสียงไม่ออกเลย แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวครูขอกลับไปที่ อ๋อ share sound ด้วย โอเค สักครู่นะคะ โอเค เสียงออกแล้วเนาะ ครูจะเล็บตัวนี้สักครู่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ
การแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์ จะแบ่งออกเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ และยุคประวัติศาสตร์ ซึ่งมีเกณฑ์การแบ่งตามการค้นพบตัวอักษร และในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของยุคก่อนประวัติศาสตร์กันค่ะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นสมัยที่มนุษย์ยังไม่รู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษร การศึกษาค้นคว้าจะใช้หลักฐานทางโบราณคดี เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับ ภาพวาดตามผนังถ้ำ โดยแบ่งยุคตามระดับความเจริญก้าวหน้าในการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนั่นเอง ซึ่งยุคก่อนประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสองยุค คือ ยุคหินกับยุคโลหะ และยุคหินนั้นยังแบ่งออกได้เป็นสามยุค คือ ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ และยุคโลหะจะแบ่งออกเป็นยุคสำริดกับยุคเหล็ก และในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของยุคหินกันค่ะ เกณฑ์การแบ่งยุคหินนี้ใช้หลักฐานตามเครื่องมือเครื่องใช้ที่ค้นพบ ทั้งยุคหินเก่า ยุคหินกลางและยุคหินใหม่ค่ะ ยุคหินเก่าเป็นยุคที่มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการเร่ร่อน เก็บของป่าและล่าสัตว์มาเป็นอาหาร อาศัยอยู่ตามถ้ำหรือเพิงผาที่พบ และเมื่ออาหารหมดจะย้ายถิ่นฐานเพื่อหาแหล่งอาหารใหม่ รู้จักการทำเครื่องมือหินกระเทาะอย่างง่ายๆ บันทึกเรื่องราวเป็นภาพวาดบนผนังถ้ำ เช่น รูปเขียนกระทิงเรียงกันเป็นขบวน ซึ่งเรื่องราวที่บันทึกนั้นมักจะเป็นเรื่องของการล่าสัตว์และการดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันนั่นเอง ยุคหินกลางนั้น มนุษย์เริ่มรู้จักการเพาะปลูก และนำสุนัขมาเป็นสัตว์เลี้ยง เครื่องมือหินจะปาณีตกว่ายุคหินเก่า เริ่มมีการประกอบพิธีในการฝังศพ ในยุคหินใหม่ มนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง เครื่องมือเครื่องใช้มีการขัดให้คมและเรียบ รู้จักการทำเครื่องปั้นดินเผา การทอผ้า เพื่อไว้ใช้งาน มีการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์สำหรับใช้งานและเป็นอาหาร มีการรวมกลุ่มทางเกษตรกรรมเป็นชุมชนย่อยๆ เรียนจบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องของยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เห็นไหมล่ะคะ วิชาประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดเลย ฝากกด subscribe กดไลค์
อ่ะเป็นไงคะยุคหิน ดูกันไปแล้วเนาะอ่ะต่อไปนะคะจะไปดูในยุคโลหะนะคะว่าเป็นยังไงนะคะและเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิชา ประวัติศาสตร์ มนุษย์มีวิวัฒนาการตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ต้องต่อสู้และปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆเพื่อความอยู่รอด พร้อมทั้งพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้และพัฒนาความคิดเพื่อให้สามารถดำรงอยู่ในวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไป จากยุคหินที่เราหยิบหินขัดมาขัดให้ละเอียด บัดนี้มนุษย์ได้ก้าวเข้าสู่อารยธรรมที่สำคัญ นั่นก็คือการเดินทางเข้าสู่ยุคโลหะ ในยุคนี้มนุษย์จะเริ่มมีอาวุธ เครื่องมือ เครื่องใช้ที่ดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งความสำคัญของยุคนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบในการสร้างเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธ จากหินมาเป็นเหล็ก เรามาทบทวนความหมายของยุคก่อนประวัติศาสตร์กันก่อนนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เป็นสมัยที่มนุษย์ยังไม่รู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษร การศึกษาค้นคว้าจะใช้หลักฐานโบราณคดี เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับ ภาพวาดตามฝาผนังถ้ำ โดยแบ่งยุคตามระดับความเจริญก้าวหน้าในการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ใน อี พี ที่หนึ่ง เราเรียนเรื่องของยุคหินกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเรียนในเรื่องของยุคโลหะ ซึ่งยุคโลหะนั้นแบ่งออกเป็นสองยุคก็คือ ยุคสำริดและยุคเหล็กค่ะ ยุคโลหะเป็นยุคที่มนุษย์รู้จักการนำเอาแร่โลหะมาจากธรรมชาติเพื่อใช้ประโยชน์ เช่น สำริดและเหล็ก นำมาหล่อขึ้นเป็นมีด หอก ดาบ เพื่อใช้ในการล่าสัตว์ หรือมาประกอบเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับ มนุษย์สมัยนี้พัฒนาความเป็นอยู่ด้านที่อยู่อาศัย และด้านการเกษตรได้ดียิ่งขึ้น เช่น การสร้างบ้านให้ใต้ถุนบ้านสูง หรือมีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพิธีกรรมต่างๆ ยุคสำริดเป็นยุคแห่งการพัฒนาความเจริญของสังคมเข้าสู่อารยธรรม พบทั้งในยุโรปและเอเชีย พัฒนาการที่สำคัญทางเทคโนโลยีคือ รู้จักการใช้โลหะ นับตั้งแต่การนำเอาทองแดงตามธรรมชาติมาตีเป็นเครื่องใช้ จนถึงการถลุงแร่ทองแดง นำเอาทองแดงมาหลอมผสมกับตะกั่ว ดีบุก หรือสารหนูเป็นโลหะสำริดนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของการเข้าสู่ยุคของการใช้โลหะคือ การเปลี่ยนแปลงวิถีการดำรงชีพ จากการล่าสัตว์มาสู่การเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ และการเปลี่ยนแปลงการตั้งถิ่นฐานลงสู่พื้นที่ราบลุ่ม และพื้นที่ราบลุ่มใกล้แหล่งน้ำ การเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เกิดขึ้นในยุคสำริดคือการเปลี่ยนจากการใช้ขวานหินมาเป็นขวานโลหะ ซึ่งสิ่งนี้เกิดจากการรู้จักใช้เทคโนโลยีของไฟ ตลอดจนการถลุงแร่ตามธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โลหะสำริดนี้ไม่เพียงแต่ถูกนำมาผลิตเป็นอาวุธเท่านั้น ยังสามารถผลิตเป็นเครื่องประดับและเครื่องใช้ได้อีกด้วย การค้นพบเหล็กและการรู้จักการถลุงเหล็กเป็นช่วงที่นำเข้าสู่ความเป็นสังคมที่มีความซับซ้อน สมัยเหล็กจึงถือว่าเป็นช่วงของการสิ้นสุดยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งเทคโนโลยีการถลุงเหล็กสะท้อนความซับซ้อนทางสังคม เนื่องจากการถลุงเหล็กต้องใช้ความร้อนในอุณหภูมิสูง จึงมีการจำแนกหน้าที่ของแรงงานอย่างชัดเจน สังคมที่มีพัฒนาการผลิตเหล็กได้ จะสามารถพัฒนาสู่ความเป็นรัฐ เพราะสามารถผลิตอาวุธได้แข็งแกร่งขึ้น จนสามารถขยายเป็นกองทัพ ซึ่งแหล่งอารยธรรมแห่งแรกที่สามารถผลิตเหล็กได้ คือแหล่งอารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ย่อมส่งผลกระทบต่อสิ่งอื่นๆตามมาทั้งทางตรงและทางอ้อม ดังนั้นมนุษย์จึงต้องรู้จักการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม เพื่อให้เผ่าพันธุ์ของตนสามารถดำรงอยู่ได้ เรียนจบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องของยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์
จบแล้วนะคะสองยุคนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะไปทำการเปรียบเทียบนะคะ บอกหน่อยว่ายุคหินนะคะที่อยู่อาศัยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ยุคหินเนี่ยมีการอาศัย เดี๋ยวตะกี้เราบอกว่ามีที่อาศัยการใช้ชีวิตแล้วก็เครื่องมือทำมาหากินยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ยุคโลหะนะคะ ที่อาศัยการใช้ชีวิตเครื่องมือทำมาหากินยังไง แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันนะคะสองยุคนี้มันมีความแตกต่างยังไงให้เขียนมานะคะอ่าอ่ะโอเค วันนี้นะคะ วันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำงานนะคะสิบคะแนน บ๊ายบายมอร์นิ่ง.